ผมได้ทำการสั่งรถบังคับมือสองมา ผมได้มาในราคา สองร้อยห้าสิบ แต่ได้รถมา สอง คัน โหโคตรคุ้ม พี่แกโคตรใจดีเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยเด้ออ้ายจุ๊บจุ๊บ
เอ๊ะ โอ้อย่างสวยอะสเกลน่าจะหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับ สวยงามมากเลย อันนี้ผมสั่งแค่คันเดียวนะครับ อ่าพี่มาร์ควัดแคร์กระจัดมา แถมให้อีกหนึ่งคันนะครับ โอ้โห ต้องขอบคุณแกมากเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองแต่งคันนี้ให้ดูนะครับว่าถ้าเราแต่งแล้วเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้ผมว่าจวดแน่นอนครับ รอติดตามได้เลย ส่วนคลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นเดิมๆก่อนนะครับ ว่าจะแรงขนาดไหนนะครับ กระจกข้างเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ กระจกแต่งอ่ะ นี่ เฮ้ยโคตรเอาเรื่องยังรอครับมีวิ่งหลังด้วยทุกคนดูดูด้านหลังดิ อืมอย่างแจ่มโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าสามห้าศูนย์คันนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวไปลองกัน รีโมทตัวนี้น่าจะต้องใส่ถ่านเก้าโวลต์นะทุกคน เอ๊ะผมมีพอดีเลยเราจะเป็นตัวเก่าอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแบตมันยังเหลืออยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลอง test ก่อน เอ๊ะลองกับมอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์แล้วกันทุกคน เอ้าใช้ได้ ว้าว ว้าว รู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่เกียร์นะทุกคนดูดิ อืม แล้วแบบข้างหน้ามีแสงไฟแบบนี้ด้วยทุกคน มีไฟหน้าด้วยอ่ะโคตรเจ๋ง อ่ะเดี๋ยวทดสอบนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่า อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกตินะครับ ไฟเป็นกระพริบกระพริบด้วยนะ โอ้ เฮ้ยโคตรเท่ว่ะ นี่ไฟเลี้ยวฮะ เลี้ยวซ้ายก็กระพริบซ้ายนะครับ เลี้ยวขวาก็กระพริบขวาฮะ เฮ้ยอย่างจ้าบอ่ะ เอาเรื่องอ่ะ ลองไปหน้าครับ ไปหลัง อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะวิ่งเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อน ก็คันนี้นะครับทุกคนมันก็คือนิสสัน สามห้าศูนย์ แซด นะครับทุกคนอ่าถ้าสามเจ็ดศูนย์เนี่ยมันจะเป็นกามปูนะครับตรงนี้ นะแต่อันนี้ก็คือสามห้าศูนย์นะครับโอ้โหสวยๆเลยมาพร้อมกับชุดแต่งครับอ่าเป็นชุดแต่ง จี ที อ่ะในสนามครับดูดิ ดูดูกระจก แบบกระจกซิ่งด้วยไงเอ๊ะโคตรเอามาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังทรงนี้แล้วครับ นี่โคตรหล่อนี่โป่งเห็นปะโหโป่งแบบกินใจมากเลยทุกคนนี่โคตรใหญ่ เบิ่มๆไปเลยดูดิโอ้เหมือน จี ที อาร์ คันสีขาวของผมเลยนะแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนผมน่าจะให้เด็กไปแล้ว เออไม่เป็นไรก็คือว่าวันนี้เนี่ยผมมี จี พี เอส มาด้วยนะครับนี่อ่าเดี๋ยวเรามาลองจับ จี พี เอส กันด้วยนะครับว่ามันจะวิ่งที่เท่าไหร่นะคันนี้ก็พิเศษอยู่ที่นี่สี่เกียร์นะครับ โอ้โหเกียร์หนึ่งก็แรงเลยว่ะมา ทดสอบกันเดี๋ยวลองวิ่งก่อนต้องวิ่งทางเรียบๆนะเนี่ยเพราะว่ารถเราเตี้ยมากเลยไป อุ้ยแรงว่ะ นี่แค่ช่องเดียวพอไป ใช่มันมีไฟเลี้ยวดูดูดู เนี่ย
ไหน
อ่ะลองเกียร์สองครับ แรงขึ้นไหม เกียร์สองก็รู้สึกว่าจะแรงขึ้นนิดนึง อ่ะลองเกียร์สาม โอ้ยเริ่มแรงเริ่มแรง มาเกียร์สี่ ไป let's go แรงขึ้นไหมเหมือนเท่าเดิมไหมหรือแรงขึ้นแรงอยู่นะ โอ้ไม่เรียบเลยเราย้ายกันดีกว่าทุกคนอันนี้รอยขูดมาอยู่แล้วแล้วก็มาขูดใหม่อีก <laughs> ไปเดี๋ยวลองกันที่ศาลานะจ๊ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสนามแล้ว ไม่ได้ถือไม้กวาดมาด้วยดูดิเก้อเลยไป let's go
เสียงดัง
เสียงดังเสียงล้อไง ล้อมันเป็นแบบล้อ จี ที อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองจับ จี พี เอส ดูว่าจะได้ความเร็วที่เท่าไหร่มาพร้อมแล้วครับผม สาม สอง หนึ่ง let's go ไม่ตรงว่ะ เฮ้ย เฮ้ยแปดว่ะ นี่โอ้ได้แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เออ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เหมือนมันจะวิ่งไม่ตรงอ่ะเมื่อกี้มันเป็นงิ่งงักอ่ะมันเลย
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เฮ้ย เท่าเดิม แปดเท่าเดิมเลยอ่ะ หรือเราจะไปลองถนนแบบยาวๆไหมลองไหมเผื่อมันจะมันจะได้เวลาดีกว่านี้ไปลองตรงนี้เอาแบบยาวๆเลยมันวิ่งยังไม่สุดอ่ะเออไฟอาจจะไหลก็ได้ สามสองหนึ่งไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหเท่าเดิมว้าเท่าเดิมลองอีกสักรอบไปที่มันอาจจะแบบ ยังยังติดยังค้างอยู่ ดูได้เท่าไหร่ เฮ้ย โอ้ โอ้ my god เท่าเดิมเลย เอ้ยเท่าเดิมเลย โอ้จบกัน จี ที ฉัน นี่มันค้างเหรอวะ มันเท่าเดิมเลยวะ โอเคประมาณนี้แหละรถเดิมๆก็ประมาณนี้ทุกคนวิ่งได้แปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โคตรช้าเลย <laughs> จี พี เอส มันมั่วเปล่าวะเดี๋ยวลองวิ่งดิเดี๋ยวจะลองวิ่งดูทุกคนว่าผมเนี่ยจะวิ่งได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วนะนี่นะครับระยะทางแค่นี้พอ สามสองหนึ่งไป เท่าไหร่
ก็วิ่งได้เยอะกว่านะ
เท่าไหร่เก้า
เก้า
วิ่งได้เก้าเองอะลงหมาไม่ติดหมาไหม ติดหมาไหม
หาว่าไป
มันติดได้แค่นี้จริงเหรอวะเมื่อกี้มันหนักไอ้นี่เว้ย พร้อมแล้วครับ อุ้ยมันจะหลุดสามสองหนึ่งไป เอาแต่กล้องดูดิ เท่าไหร่
ไม่เยอะขึ้นมามากเลยอ่ะ
อุ้ยเท่าไหร่
สิบเอ็ด
อุ้ย อ้า ยืย
ฉันว่ารถกระป๋องน่าจะเร็วกว่านี้เยอะ
ใช่ไหม อุ้ยแต่รถกระป๋องถ้าติดตัวนี้ไปอ่ะมันจะมันจะหนักนะ
จบคลิปเถอะ
มันไม่มันผมว่ามันไม่ได้เป็นที่ จี พี เอส หรอก มันเป็นที่รถมากกว่าเดี๋ยวลองเข้าโค้งให้ดูไป เดี๋ยวผมจะลองเข้าโค้งให้ดูนะทุกคนว่ามันจะเข้าโค้งได้ดีขนาดไหนไป let's go มาทุกคนมาดูกันนะครับว่ามันจะเข้าโค้งได้ดีขนาดไหนนี่สามกลวยครับไปสามสองหนึ่งไป สามสองหนึ่ง let's go เพื่ออะไร เพื่ออะไรแคบขนาดนี้มันจะมันจะรอดหรือเปล่าไปดูกัน มาแล้วมาแล้ว อ่าลองชนแบบ slow motion ประมาณนี้เลยกันทุกคนนี่ ว้าวสำหรับรถ จี ที ของเราเนี่ย สามห้าศูนย์ แซด เป็นไงอุ้ยรอรอใช้ได้รอใช้ได้และความแรงที่เราทำไปได้ก็คือ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าวนี่คือรถธรรมดารถเปล่านะครับแบบไม่ได้แต่งอะไรเลย ถ้าเอาไปใส่เป็นแผงเทอร์โบอ่ะผมว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ใส่เป็นพวกชุดไฟอ่ะ ชุดไฟสองสายอ่ะก็ต้องไปวิจัยอีกทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่า มันจะแรงหรือเปล่านะ อี พี ที่สองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคันสีแดงเนี่ยไปลองยัดแผงแรงดู อ่า เดี๋ยวเจอกัน อี พี สองจ้า บุยบุย